ฮะพี่น้อง วาเลนไทน์นี่ใครบ่มีแฟนเนี่ย มากินบักม่วงเด้อ กินบักม่วงกับปาริดาเนี่ย ให้มันสวง ให้มันหวะนะเนาะ กิน เผ็ดๆกินเปรี้ยวๆกินคำโตๆไปเลยเนาะ มันสิได้หวะไหม ปล่อยให้ซุมเขามีแฟนหวานแหววไปเขาเรื่องของเขา <laughs> ปอกอีกปอกอีกอย่ากินหน่อยกินหลายๆลูกมันเปรี้ยวไม่เท่ากันเนี่ยนะเนาะ ลูกนี้ทรง จะเปรี้ยวกว่าหรือเปล่า กินหลายๆกินบักม่วงเบิดมือโลด เนาะ บ่มีช็อกโกแลตกินน้ำมูบ่มีดอกไม้ สร้างหัวมัน เนาะเขามากินบักม่วงเนี่ย เฮ้ย ฮะ ตอนนั้นหนาเลยเนาะตอนนั้นหนา ตอนหนาๆเลย คำโตๆ แม่นกินประชดชีวิตป่ะเนี่ย ว่าได้ประชดดอก มากินของเปรี้ยว <laughs> แต่ว่ามันโล่งเด้ล่ะพี่น้อง เนาะ น้ำ อยากกินอยากให้มันโล่ง มะม่วงเปรี้ยวนี่คือทางเลือกอยู่เด้ เนาะ ใครจะไปกินช็อกโกแลตทั้งใด ปล่อยเขา นี่เขากินนี่ ม่วงนี่ <laughs> ไปแต่แซ่บพี่หยังไปเตรียมน้ำจิ้มก่อนเด้อพี่น้อง ดูส่วนประกอบที่จิ้มก่อนนะน้ำตาลทราย ผงชูรสพริกป่น ข้าวคั่ว คั่วเองนั่นแหละพริกกับข้าวคั่วนี่คั่วเองนะ เดี๋ยวเอาน้ำปลาร้า หน่อยกะปินิดมาเติมเดี๋ยวชิมรส โรยด้วยหัวหอมกุ้งแห้ง มากินกันเลยพี่น้อง ปลาธิดาก็บ่มักเค็มหลายเนาะก็เลย ใส่ปลาร้าบ่หลาย เพราะว่าปลาธิดาใส่ กะปิไปด้วยจ้ะ อยู่กรุงเทพเลย หาแนวกินไปเรื่อยๆพี่น้อง เสียงเขามาฉีดเนี่ยนะ ฉีดไล่ยุงอ่ะ พ่นยาไล่ยุงอ่ะ ตามแถวคอนโดอ่ะ เสียงดังมากแล้ว เริ่มเผ็ดแล้วพี่น้อง เสียงข้างนอกก็ดังมากเลย ให้ปาลิดาลาไปก่อนเด้อ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากที่มาเยี่ยมชม ขอให้เพื่อนๆมีความสุขความเพลิดเพลินเด้อ เจอกันคลิปหน้า Thanks so much, my friend. See you next video. Bye bye.